ทุกๆคนครับ
ก็
สนุกมาก
ได้ทำกิจกรรมได้ไปปลูกต้นไม้ชายเลน
ป่าชายเลน
นะครับ
เราก็มาทำเพื่อโลกนะเราก็มีสิ่งตอบแทนพวกเขาเนาะ
ใช่ครับ
สร้างความสุขเป็นการปิดท้ายให้
ใช่ครับ
คือเราจะไป ร้องเพลงแล้วก็ มอบสิ่งดีๆให้เขาอีกก่อนจะกลับบ้านกัน
ของรางวัลแจกให้ด้วยนะ
ใช่
เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีความสุขและสนุกกันแค่ไหน
ตามไปดูนะฮะ
ฉันมีความฝัน
อ้าวคนจะปรบมือให้
ฉันต้องทำให้ได้ ไม่ว่าเธอจะรักหรือเปล่าขอรักไม่เปลี่ยน ให้แค่เธอไปเงียบก็สุขใจ ไม่หวังให้เธอรักฉันก็แค่ขอรักเธอไป เป็นอะไรก็ได้เพียงแต่มีเธอใกล้ๆกันอยู่อย่างนี้หัวใจไม่มีใครเลย ขอบคุณที่เธอช่วยแต่งเติมความหมายดีๆให้รู้ว่าฉันมีค่าเท่าไร คำว่ารักที่บอกเธอไป อาจไม่เท่าที่รู้สึกวันนี้ แต่ฉันก็จะบอก
อย่าบอกว่าเหงา ถ้าเขายังอยู่ข้างเธอ อย่าให้ฉันฝันเธอจากข้างเดียวได้ไหมบอกคิดถึงแต่รักเธอส่งถึงใครคนนั้น เธอกำลังทำร้ายใจดวงนี้
ให้ฉันรักเธอบ้างได้ไหม ให้บอกรักเธอได้ไหม เธอรักไม่สิ้นสุดฉันจะหยุดต่อเมื่อวันนั้นตัวฉันที่หายใจเพียงแค่พูด ที่สองตากันไกล ก็แพ้เรื่องของจิตใจ ที่อย่างไรก็รักเธอ
จากคนนี้ฟินเลย ต้องรักดูเป็น อยากรู้ทุกคนเลย ว่าเธอสู่ของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานเธอไม่นานฉันเป็นเดียวมีการเธอ
ให้ฉันรักเธอบ้างได้ไหม ให้บอกรักเธอได้ไหม เธอรักไม่สิ้นสุดฉันจะหยุดต่อเมื่อวันนั้นตัวฉันที่หายใจเพียงแค่พูด ที่สองตากันไกล ก็แพ้เรื่องของจิตใจ ที่อย่างไรก็รักเธอให้
จากคนนี้ฟินเลย ต้องรักดูเป็น อยากรู้ทุกคนเลย ว่าเธอสู่ของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานเธอไม่นานฉันเป็นเดียวมีการเธอ
หายใจ ไม่ไกลเธออยากมีหน้าเธอไม่ควรคิดอะไร ก็คำเดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ จะท่องว่าเพียงแค่ไหนก็ไม่รู้สึกกัน มองหน้าเธอทุกครั้งยังจำน้ำเสียงเธอบอกรักได้ชัดเจนมันยังลืมตัวเองไม่ลงว่าเคยเป็นใคร ทำเพื่อเธอ ถามว่าความรักนี้ไม่ได้ยอมแพ้ฉันตอบไปเลยไม่เคยจะคิดเรื่องนั้นเพราะฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนเธอจะรู้ เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนฉันหมดทั้งใจ เธอกับฉัน รักเธอ
วันนี้นะคะพวกเราก็มาทำกิจกรรมนะคะในโครงการรักเรารักโลกค่ะ ก็มาทำกิจกรรมกับเดอะสตาร์9ทั้ง 8 คนค่ะ เดินไปก็ เกือบจะลงไปในโคลนแต่ก็ถือว่า exclusive มากค่ะ เพราะว่าได้ปลูกกับเดอะสตาร์ทั้ง 8 คนค่ะ
น้องๆเดอะสตาร์9ทุกคนนะคะ ก็แบบว่าลุยไปพร้อมๆกับพวกเราอะค่ะแบบว่าเขาเต็มที่กับพวกเรามากถึงแดดจะร้อนแล้วก็โคลนเลอะไปแค่ไหน แต่ก็เขาก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ
ได้แบบสัมผัสตัวอะไรอย่างงี้ใกล้ชิดมากแบบ exclusive มากครับ ก็สนุกมากประทับใจทุกกิจกรรมเลย
ความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่
ดีใจมากๆเนาะแล้วก็สนุกมันมากๆ เราเริ่มกิจกรรมกันตั้งแต่เช้านะจนตอนนี้ประมาณ5โมงเย็นแล้ว
ใช่
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนเนาะ เวลาว่างๆหรือว่าไม่รู้จะไปไหนนะฮะมาทำกิจกรรมรักโลกกันนะฮะวันนี้เราก็มาในสโลแกนที่รักเรารักโลกก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันปลูกป่านะครับเพื่ออนุรักษ์โลกของเราไว้ด้วยนะครับผม
ผมคิดว่าถ้าเกิดทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ได้คนละต้นเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะเลยครับ
ดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่วันนี้ได้สร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ
ค่ะ ก็ฝากอัลบั้มรวมของพวกเราด้วยนะคะ อัลบั้ม The Star 9 ค่ะ ฝากซื้อของแท้นะคะ แล้วก็โหลดของแท้ด้วยค่ะ ดอกจัน 123 5009 หรือดาวน์โหลดได้ใน iTunes ค่ะ
วันนี้ยังไงพวกเราก็มีความสุขมากๆลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้
เห็นบรรยากาศกันไปแล้วนะครับ เรียกว่าน้องๆทั้ง 8 คนนะครับ แล้วก็แฟนคลับทุกคนเต็มที่มากๆครับ กิจกรรมครั้งนี้ครับน้องๆได้บอกเราไว้ว่า ถึงแม้จะเหนื่อยนะฮะแต่ว่าทุกคนก็มีความสุขและสุขใจ เพราะว่าสนุกสนานกับกิจกรรม และก็ได้สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมอีกด้วยครับ ส่วนครั้งหน้าครับน้องๆเดอะสตาร์9จะไปทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่ไหนอีก รับรองครับว่ารายการตามติดชีวิตดาวตามติดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแน่นอนครับ เอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราได้ครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search คำว่าตามติดชีวิตดาวนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กดไลค์นะฮะก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกกับเพจของเราได้แล้วครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง